ดูโชค ศรีกับกาลี ลัคนาราศีพิจิกในปีนี้เป็นอย่างไร ดาวพฤหัส เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์วิชาการความรู้ การซื้อขาย ที่ดินก็ได้นะ อยู่ในปัตตานีคู่กองคู่สัญญาคู่กรณี ดาวเสาร์ทายทุกข์ทายยาก อยู่เรือนพันธะญาติทรัพย์ครอบครัวนะที่อยู่ที่อาศัย ดาวราหูลุ่มหลงมามัวเรียปุตตะบุตรหลานบริวารการเสี่ยงโชคเกิดวันไรอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ เสาร์พฤหัสราหูศุกร์เกิดวันไรก็ไล่มาถ้าตกตรงนี้นะ ถ้าตกตรงนี้ต้องลงตรงนี้ขึ้นตรงนี้ ถ้าตกตรงนี้อายุ ให้ดาวพฤหัสเป็นบริวารนะ พระเสาร์ก็เป็นกาลกินีถ้าอายุตกตรงนี้ บริวารอายุเดสีพระเสาร์ก็เป็นสีถ้าตกตรงนี้บริวารอายุเดสีพระฤหัสก็เป็นสีถ้าตกตรงนี้บริวารอายุเดสีราหูเป็นสีอยู่เรือนปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคนะ